ผ่านไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงาน NADE' Collagen Open House 2023 จัดขึ้นที่ Q Stadium ห้างสรรพสินค้า DM Quartier เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา กับผลิตภัณฑ์ NADE' Collagen คอลลาเจนไดเพปไทด์พรีเมียม ภายใต้แบรนด์บิลราด ซึ่งประกอบไปด้วย 2 ผลิตภัณฑ์อย่าง NADE' Marine Collagen Plus Dipeptide และ NADE' Collagen Jelly คอลลาเจนพร้อมทานรูปแบบเจลลี่ ภายในงานได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ของแบรนด์ อย่างมีนนิชคุณ และปิงกฤตนันพร้อมทั้งเปิดตัวโฆษณาตัวใหม่ และร่วมเล่นเกมบนเวทีกับผู้โชคดีอย่างใกล้ชิด สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้เข้าร่วมงานแบบเต็มอิ่มตลอด 3 ชั่วโมงเต็มเลยครับ
มีปิงอ่ะลูกมา
อ่าครับ
อา NADE' Collagen วันนี้ครับเป็นไงฮะกับกิจกรรมวันนี้
รู้สึก สนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับผมในการเปิด
ครับผม
แบบอย่างเป็นทางการกับ NADE' ครับผม
อืม
ครับผมดีใจ
คอลลาเจน
ครับผมดีใจมากครับแบบเป็นงานใหญ่งานแรกเหมือนกันที่เหมือนแบบมา
อืม
meet กับแฟนคลับของ NADE'
ครับผม
ครับผม
เจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เราได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
เราได้ชิมบ้าง
คือปิงนี่คือ
อ๋อนาเด้เหรอฮะ
นาเด้
กิน
ใช่ผมกินจริง
คือปกติอะเขาให้กินแบบวันละซองใช่ไหมแบบว่าตัวเจลลี่อ่ะปิงนี่คือกินเกินวันละสองซอง
คือมันเหมือนแบบเรากินขนมอ่ะเออมันกินขนมอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เหมือนขนม
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะมันความแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นๆยังไง
รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็มันอร่อยกว่าด้วยความที่เป็นกลิ่นพีชด้วยชื่อซึ่งให้ความหอมแล้วก็ความอร่อยในตัวครับยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบ NADE' Marine Dipeptide อันนั้นคือเป็นซองแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็เอาซองมาใส่แล้วก็คนคนคนแล้วก็กินได้เลย อร่อยมากนะแบบถ้ากินแบบน้ำเย็นๆคือสดชื่นมาก
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนคลับแบบว่ามากันอย่างหนาแน่นแล้วมารอเราก่อนงานเริ่มอีกเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกอบอุ่นมากครับแบบแฟนคลับยัง รักแล้วก็ support เราเสมอเลยครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหน่ำเลยโดยเฉพาะภาพยนตร์โฆษณาที่ปล่อยออกมาให้ดูบนเวที
ครับ อ๋อใช่
เป็นไงฮะกับภาพยนตร์โฆษณา
ตอนแรกแบบ ตอน
ตลกไปเองเหมือนกัน
ตลกนะพอมาดูด้วยกันกับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกตลกเหมือนกันครับแต่ก็แล้วก็อ่าก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบครับ
<laughs> อืม
เพลงด้วย
เพลงด้วยมีเพลง
เพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลง
อ๋อใช่ใช่เพลงเพลงด้วย
เพลงนี้มายังไงฮะ
คู่
เพลงนี้
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
ที่มาของเพลง
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
เหมือน เหมือนทางแบรนด์ครับอยากให้เราอ่ะส่งต่อความรู้สึกผ่านบทเพลงเลยออกมาเป็นเพลงแบบ จะแบบว่า บอกความในใจแบบว่าอยากดูแลคนนี้แบบเอาใจใส่คนนี้ก็เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ที่เราเอาใจใส่ทุกคนครับผม
แล้วก็เหมือนในนั้นก็แบบมี message ที่แบบเหมือนเป็นของนาเน่ด้วยอย่างเช่นหน้าใสหรือว่าแบบ
ผิวนุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนุ่มลื่นไปทั้งใจอะไร
นุ่ม <laughs>
มีได้ทานแบบเมนูพิเศษอะไรบนเวทีด้วยเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ รู้สึกว่าอยากกินเหมือนกันแบบผสมบลูฮาวายอะไรเงี้ยน่ากินอยู่ครับ
อยากชิมนะ